พาไปดูต้นข้าวนะครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยว่ามีข้าว ที่เขาปลูกอยู่บนเขาด้วย ต้นข้าวไปยันตรงนู้นเลย
เอาคนเปล่า
เอาคนด้วยอ่ะ ไอ้ยาใช่เลยใช่เลยใช่เลยอีกทีหนึ่ง โอเค อีกทีหนึ่งไอ้ยาสวยอะสวยอะ Amazing Amazing ว้าว ยอดบรรยากาศ แทนรักทะเลหมอก มันมี ตอนนี้เรามาพักร้านอาหาร ใต้จันทร์แรม ซึ่งจะมีวิว Oh wow yes this is amazing wow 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 ธรรมชาติ สุดยอดมาก
จ้ะ
เอาอะไร
ให้เด็กๆเมนูจัดไปเลย เอาไข่เจียวหมูสับก็ได้
แล้วตัวหนูเอาแบบนี้
อะไรลูกราดข้าวไหมอ่ะ
ข้าวไข่เจียว
ก็ได้
ดีกว่า
ครับ ครับ
ต้น
ครับ สวย
สวยอ่ะ
สวยมาก
อืม ยาไหมรอเดิม
เกิดอุบัติเหตุนะครับตอนนี้
ช่วยดันนะ
ได้ดันไหม มันไม่ใช่นั่นมันลื่นโคลน
เอาน้ำราดไป
นึกถึงโมเมนต์ที่พ่อขับรถเลยนะจำได้เลยโคตรน่ากลัว พี่แจ้งได้แล้วแกพลิกพี่แจ้งทำ ต้องไปพลิกอย่างเดียว
ไม่ไหวต้อง รอบสองครับจากข้างล่าง อันนี้ติดข้างบนอีกแล้ว ตัวติดไฟเหรอ
ตัวติดไฟดิ ถ้าหลังคามันรอดไปได้อะแต่จานมันจะไม่รอดจาน จาน
ที่ว่างเล่นใหญ่เลยว่ะ โอ้โหโอ้โห ทำไมไม่ลงนิ่มๆอ่ะ เอ้า ที่ลงดีจังเลยนะ
ไป
โอเคอันนี้คือที่พักของเราที่เขาค้อ พามาดูลุง ว้าว บรรยากาศดีมาก อย่างสวย นี่ที่พักเราคืนนี้ที่เขาค้อ เดี๋ยวไปหาที่เที่ยวต่อ ที่เป็นวิว ถึงแล้วครับ
ตำหนัก
พระตำหนัก
ชมวิว
พระตำหนักอะไรนะ
กาแฟเขาค้อ
พระตำหนักเขาค้อเหรอ
สาร
มีห้องพักนี่
จริงเหรอ
อ้าวมี
รู้สึก
ตำหนักเขาค้อสูงจากระดับน้ำทะเล 1,100 เมตร
กดแล้วเหรอ
กำลังคลุมเลยมองไม่เห็นแล้ว
ตรงนี้เหรอ
เอาเก็บไม่ได้เลยนะ
ถ้าไม่มาเป็นอะไรไม่แจ้ง
นะแจ้งเก็บไม่ได้นะ
ครับ ไม่เป็นไรผมทำใจมาเรียบร้อยแล้ว
โย
งอขั้นเทพ
โอ้ยถ่าย แจ้งเลยคนครั้งสุดท้าย
ดูตัวครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายของโดน
เลี่ยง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 อาจจะ มันเก็บไม่ได้นะ ระวังระวังเอาไปเลยนะเก็บไม่ได้นะทำให้ดี
แจ้งแล้วเก๊
หาย
จ้า
หาทางเนี้ย
ทำให้ดีจ้า
หาย
จอดนิ่มๆเลยนะจอดนิ่มๆนะ
จ้า
จอดทางไหนจอดทางไหนยังไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนั้นขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
เหมือนพลาดกับแบตจะหมด แบตหมดละ
เอางั้นกลับมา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 โอ้ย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 หัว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  หัวเอาละใช้ได้ใช้ได้โอเค เดี๋ยวถ่ายนี่แป๊บ นี่สวยมาก
พระตำหนักเขาค้อ
นี่นะพัด อุ้ยพูดไม่ออกเลย
เหนื่อย มือนิ่งๆหน่อยติตากล้อง
นี่นะ ด้านนี้ด้านหน้าพระตำหนักเขาค้อ ถ่ายไปทั่วๆไป
ตรงไหน
มันจะมีทหารมาอยู่เลยจังเลยจ้ะ
ถ่ายป้ายก่อน
นี่พอ
โอ้หมอกสวยมากเลยครับ
โอ้โหอะไรบอกแพ้แล้ว
เขตอันตรายนะครับกิ้งไปก็ลงป่ากล้วยครับ ดูนางแบบนางแบบแม่ยิ้มหน่อยยิ้มเร็วๆสิยิ้ม เร็วๆสิ
งานศพโอ้ย
โอ้โห
ที่แจ้งไม่ให้ข้างหน้านู้นน่ะ
กลัว กลัวจังเลย
หน้าไปทางหนูนสิ
ว้า
เฮ้ยยืนอยู่เฉยๆยืนเฉยๆไม่ต้องมอง โอเค
จะถ่ายทำน่าดูเลยว่ะ
ไฟจะช็อตวะเนี่ย
เอ้า
สัมภาษณ์ป้าแหววนะดิรู้สึกยังไงนี่
โอ้โหสวยมาก
แม่
ไม่
ไม่ทราบว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้โหอากาศดีมาก
มา
จบไป
จ้า
เฮียคังคกครับ
นี่ป้าแหววนี่ เท่าไหร่ห้องเท่าไหร่นะแตง
400
เฮ้ยเดี๋ยวทำจุดหมุนอีกทีหนึ่งดิ
ชิงชงว้าว
โอเค ได้ครับ
20 บาทเราสองคนไป เด็กไม่เสีย
เด็กไม่เสียใช่ไหม
สัตว์ วีซ่าเครื่องบิน โอ้โหสวยมากโอ้โหสวยมากจุดชมวิว
เราจะพาไปที่ป้อมปราการยิง เราจะพาไปที่พักกันแล้วค่ะเดี๋ยว
ป้าแหววเอามั่งนะ
ได้
โอ้โหแล้วนะ
หมุน
เอารอบเดียวนะพ่อเวียนหน่อยจริงๆนะเดี๋ยววูบ
เอาสวยไม่สวยเลยป้าแหวว เลยป้าแหวว
ไม่นะ
เวียนหัวแล้ว
มึงยิงไปเป้าดิ วันนี้ถ้าเกิด ที่พัก
หลังจากกองพัน3441เข้ายึดเนิน667และเขากวางได้แล้วกองพัน 34ได้รุกขึ้นหน้า
ผู้ชม เด็กๆมาเป็นผู้ชมที่ดีนั่งลง
ใช้รถถังขนาดใหญ่
นั่งลง
เครื่องกำบัง
พูดให้มันรู้เรื่อง
คนและทหารคุ้มกัน เปิดเส้นทางและทำลายกับระเบิดทำให้ฝ่ายเราเลือดเหลือและ
Comes higher and you sit there yourself looking mighty fine.